บอกเลยว่าทุกเส้นทุกสายถนนอยู่ที่เมืองไทยที่บ่าวพิมพ์ได้รวบรวมมาให้ทุกคนได้เบิ่งในมื้อนี้นี้ มีทั้งอยู่ในกรุงเทพและต่างจังหวัดอีกหลายๆแห่ง อยู่กลางทุ่งนาก็มีทุกคน บ่าวพิมเห็นถนนอยู่กลางทุ่งนา อยู่นอกเมืองแหละ เฮ็ดให้บ่าวพิมรู้สึก โอ้โห อันนี้ขนาดว่าอยู่นอกเมือง หรือว่าเว้าได้เลยว่าอยู่ชนบทเลยแหละทุกคน เพราะว่าบ่มีบ้านเรือนเลยนะทุกคน นี่ครับ โอ้โห ทุ่งนา ทุ่งนา ทำไมบ้านบ่าวพิมคือบ่มีแบบนี้วะเนาะ กราบสบายดีทุกคน สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC หมดทุกคนเด้อ ที่ว่าเข้ามารับชมคลิปของบ่าวพิม ของคุณพิม FC คนเก่าและคนใหม่ที่ว่าเข้ามาก็ทักทายสบายดีบ่าวพิมกันได้นะทุกคน มื้อนี้ก็ตามเก่าตามเคยนะ ต้องได้ถามกันทุกคลิปก็คือ เป็นจั่งใดกันแด่อยู่ที่เมืองไทย อากาศมื้อนี้พี่น้อง อากาศฮ้อนกันหลายส่ำใด จักองศานะ แต่ละจังหวัดแต่ละภาคของเมืองไทยเป็นจั่งใดกันก็คอมเมนต์บอกบ่าวพิมกันเด้อพี่น้อง แต่ว่าอยู่บ้านของบ่าวพิมตอนนี้ก็บอกเลยว่า อากาศฮ้อนสองมื้อมาแล้วพี่น้อง โอ้ยนะ พอมันได้ฮ้อนก็ฮ้อนซะเหลือเกิน พอเย็นพอหนาวก็หนาวจนเกินไปนะทุกคน จั่งใดก็ฮักษาสุขภาพกันแด่เด้อ มื้อนี้ก็บ่าวพิมก็บ่ได้มีเรื่องข่าวหรือว่าเรื่องข้อมูลหยังมาให้ทุกคนได้รับรู้ดอกนะ แต่ว่าอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่บ่าวพิมอยากจะนำเสนอ และเป็นสิ่งที่ว่าบ่าวพิมมักที่สุดในส่วนตัวของบ่าวพิมนะทุกคน นั่นก็คือถนนในเมืองไทยนั่นเองทุกคน ซึ่งว่ามื้อนี้บ่าวพิมก็พอเอาคลิปนี้มาให้ทุกคนเบิ่งแล้วก็รู้สึกว่าแบบคิดฮอดในเมื่อก่อนนะทุกคน คิดถึงมาก <laughs> ซึ่งว่าเป็นหยังจึงว่าคิดถึง เพราะว่าเมื่อก่อนบ่าวพิมเคยได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเมืองไทย นั่นก็คือเกี่ยวกับถนนของไทยนั่นเองนะทุกคน ซึ่งว่าเป็นการรีแอคชั่นของบ่าวพิมนี่ ถือว่าเป็นการเอาคลิปภาพมุมสูงงามๆ สวยๆ อยู่ที่เมืองไทยมาให้ทุกคนได้เบิ่งกันเลยนะ แต่ว่ามื้อนี้ก็เป็นอีกตื่มคลิปหนึ่งที่ว่าเกี่ยวกับถนนของเมืองไทยพี่น้อง รวมกันหลายๆ จุด หลายๆ สาย หลายๆ เส้น หลายๆ จังหวัดกันเลย มาให้ทุกคนได้เบิ่งจุใจกันเลย แต่ว่าสิ่งที่บ่าวพิมมาให้เบิ่งมื้อนี้บ่เป็นวิดีโอนะทุกคนนะ แต่ว่าเป็นภาพนิ่งที่ว่าเขาถ่ายจากภาพมุมสูง บอกเลยว่าทุกเส้นทุกสายถนนอยู่ที่เมืองไทยที่บ่าวพิมได้รวบรวมมาให้ทุกคนได้เบิ่งในมื้อนี้นี้ มีทั้งอยู่ในกรุงเทพและต่างจังหวัดอีกหลายๆ แห่ง อยู่กลางทุ่งนาก็มีทุกคน บ่าวพิมเห็นถนนอยู่กลางทุ่งนา อยู่นอกเมืองแหละ เฮ็ดให้บ่าวพิมรู้สึก โอ้โห เมืองไทยนะทุกคนนะ สร้างถนนได้สวยงามหลาย โอเค มา เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลย มื้อนี้บ่าวพิมจะมารีแอคชั่นให้เบิ่งนะทุกคนนะ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างบ่าวพิมมาให้เบิ่งนี้เป็นหยัง เหตุผลหยังบ่าวพิมจึงเลือกคลิปนี้มาให้ทุกคนได้เบิ่งกัน โอเค ทุกคน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย นี่ทุกคน เปิดรูปแรกมาก็งามหลาย ถนนเส้นนี้นะทุกคน โอ้โห หลากหลายเส้นเหลือเกิน นี่ก็อยู่กลางทุ่งนาพี่น้อง เป็นถนนอยู่จุดใดก็บ่าวพิมก็บ่ฮู้หรอก แต่ว่าอยากให้คนได้เบิ่งนำกันนี่ครับทุกคน โอ้ งามหลายนะ ถนนอยู่ที่เมืองไทย เพราะว่าเขาจะทำแบบหลายๆเส้นหลายๆสายพี่น้อง นี่ อันนี้ขนาดว่าอยู่นอกเมือง หรือว่าเว้าได้เลยว่าอยู่ชนบทเลยแหละทุกคน เพราะว่าบ่มีบ้านเรือนเลยนะทุกคน นี่ครับ โอ้โห คล้ายๆกับ โอ้ จุดนี้พี่น้อง อันนี้บ่ฮู้ว่าอยู่จังหวัดใดนะ แต่ว่าเขาสร้างได้สวยงามหลาย นี่ครับ ถนนที่ว่าซับซ้อนกันขึ้นมา มีทั้งทางยกระดับ มอเตอร์เวย์ แม่นบ่พี่น้อง แล้วก็มีด่านตรวจหยังต่างๆนะ เพราะว่าหลักๆที่บ่าวพิมได้เอามาให้ทุกคนเบิ่งในมื้อนี้ก็จะเป็นถนนอยู่ที่ต่างจังหวัดโดยส่วนใหญ่พี่น้อง แล้วก็เป็นถนนที่ว่าบ่าวพิมรู้สึกว่ามันสวยงามหลายนะทุกคนนะ สำหรับอยู่ที่ สำหรับบ่าวพิม เพราะว่าอยู่ที่บ้านของบ่าวพิมมันบ่ได้มีถนนแบบนี้พี่น้อง แต่ว่าคลิปนี้ก็อยากให้ทุกคนได้เบิ่งความสวยงามของถนนไปนำกัน นี่ครับทุกคน โอ้โห จังหวัดอะไรนะเนี่ย นะ ขนาดว่าออกมาจากนั้นอยู่ภูเขาพี่น้อง ก็ยังแบบมีถนนสวยงามกันเลยนี่ครับ เป็นทางคดเคี้ยวที่แบบงามหลายนะ โอ้โห ทุกคน หลงทางจริงๆ ถ้าว่าบ่าวพิมไปเที่ยวเมืองไทย <laughs> โอ้โห นี่ก็น่าจะหากะสร้างเสร็จยังใหม่ๆเลย พอภาพบรรยากาศตอนค่อยค่ำลงแลง ก็จะบรรยากาศตอนแลงก็สวยงาม นี่จะเริ่มเข้ามาในกรุงเทพนะทุกคน แล้วก็หลายๆที่ที่ว่าบ่าวพิมได้มาต้อนมาฝากมื้อนี้ก็เป็นภาพมุมสูง บ่าวพิมเชื่อว่าหลายคนยังบ่เคยเห็นหรอกนะ แล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ว่าบ่าวพิมมักหลายกับถนนเมืองไทย เพราะว่าเป็นภาพมุมสูงที่ว่าสวยงามหลายนะทุกคน นี่ เพราะว่าเขาจะเฮ็ดถนนใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆอยู่ที่เมืองไทย โอ้โห นี่ อันนี้ก็หากะก่อสร้างนะทุกคน ผ่านທົ່งไร่ທົ່งนา แบบเฮ็ดให้เรารู้สึกว่า ขนาดว่าอยู่นอกเมือง หรือว่าอยู่ต่างจังหวัด แล้วก็อยู่กลางนา อยู่ທົ່ງນານະทุกคนนะ แบบถนนแบบสวยงามหลาย เพราะว่า แล้วก็เป็นถนนที่ว่าบ่าวพิมบอกเลยว่าเป็นถนนที่ว่าสะอาดหลายนะทุกคน นี่มาเถิงภูเขาพี่น้อง โอ้โห ซึ่งว่าภาพอยู่เทิงภูเขานี่ก็ นี่ทุกคน บ่าวพิมมักตัวนี้มาก คืองูเลย มักหลาย ว้าว อันนี้ก็น่าจะแม่นผ่านน้ำทะเลหยังจักอย่างนะ นี่ เพราะว่าถนนอยู่ที่เมืองไทยก็เดี๋ยวนี้ก็ยังสร้างหลายสายเลยนะทุกคน เพราะว่าบ่าวพิมแอบไปเบิ่งคลิปมา แต่ว่าเอาคลิปมาให้ทุกคนเบิ่งบ่ได้ เพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์นะทุกคน โอ้โห ภาพนี้พี่น้อง ทางคดเคี้ยว นี่ อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกตึมถนนหนึ่งที่ว่าชื่อดังที่ว่าคนมักไปเช็คอินนะ โอ้โห เหมือนกับงูลอยเลยทุกคน ภาพมุมสูง นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นการวางแผนเตรียมเฮ็ดถนนใหม่นะ เป็นภาพคล้ายๆกับภาพที่ว่าเขาสร้างขึ้นมาเป็นภาพ 3D แต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะเสร็จหมดแล้วแหละ เพราะว่าภาพที่บ่าวพิมเอามานี่ก็บางภาพก็ได้หลายเดือนแล้วนะ นี่ทุกคน ตัวนี้แม่นน้ำทะเลหรือบ่นะ บ่าวพิมก็บ่แน่ใจ หรือว่าเป็นทะเลสาบบ่ นี่จะเริ่มเข้ามาในเมืองนิดนึง เพราะว่าคือที่บ่าวพิมพ์ฮู้มานะ ถนน รถยนต์อยู่ที่เมืองไทยนี่แบบหลายแฮงเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าประชากรอยู่ที่เมืองไทยก็มีหลายเถิง 70 กว่าล้านคน แม่นบ่พี่น้อง นี่ ถนนทับซ้อนกันขึ้นมา อันนี้ก็น่าจะเป็นทางด่วนแม่นบ่ ที่ว่าเขาสร้างขึ้นมา อันนี้ก็คล้ายๆสนามบินนะทุกคน แต่ว่าเป็นถนน <laughs> เพราะแบบตรงไปเหมือนกับแบบสนามบินเลย นี่ก็ผ่านทุ่งนา ก็ทุ่งนาก็จะยังมีแบบทางด่วน ถนนยกระดับนะทุกคน ผ่านทะเลสาบก็เป็นแบบถนนยกระดับคือกัน นี่ โอ้โห งามหลาย โอ้โห ทุกคน ภาพนี้ อันนี้อยู่จังหวัดอะไรนะ <gasps> ทุ่งนา ทุ่งนา ทำไมบ้านบ่าวพิมพ์คือบ่มีแบบนี้วะเนาะ นี่ทุกคน ถนนทุกอย่างที่ว่าผ่านทุ่งนานี่ก็หลักๆก็จะมีแบบคล้ายๆกับถนนยกระดับ หรือว่าเป็นมอเตอร์เวย์แม่นบ่พี่น้อง เพราะว่าเมืองไทยจะสร้างแบบนี้หลายนะ นี่คือที่ทุกคนเห็นอยู่ในรูปนี่แหละ ในวิดีโอนี่แหละทุกคนนะ ดูครับ โอ้โห พอเฮาได้เห็นภาพมุมสูงแล้วมันก็แบบเฮ็ดให้รู้สึกแบบเป็นมุมมองที่ว่าแปลกใหม่นะทุกคน นี่ เบิ่งถนนผ่านทุ่งนานี่แบบสะอาดงามหลายนะ แล้วก็ถนนอยู่ที่เมืองไทย บ่าวพิมพ์ชอบอีกตื่มอย่างหนึ่งก็คือแบบเป็นถนนที่ว่าเขาทำถนนได้หนา ความหนาของถนนนะทุกคน แบบหนาหลายเลยนะ นี่ อันนี้ก็ยังสร้างยังบ่ทันแล้วเสร็จในบางส่วนนะทุกคน ส่วนมากก็ผ่านไปแต่ละจังหวัดก็แบบความเจริญไปเถิงหมดนะ เพราะว่าถนนก็เหมือนกับเส้นเลือดบ่พี่น้อง สายเลือด เส้นเลือดของมนุษย์ เพราะว่าผ่านไปจุดใดก็จะมีความสะดวกสบายนะ หลายขึ้น เพราะว่าคือที่ทุกคนฮู้แหละ การที่ว่าจะมี แล้วก็ที่ดินแบบราคาสูงขึ้น ก็ต้องแบบถนนต้องเข้าไปเถิง แบบถนนสวยงาม ถนนสะดวกสบายนะ ก็จะเฮ็ดให้มูลค่าที่ดินของพ่อแม่ประชาชนอยู่แถวใกล้เคียงกับถนนสร้างเสร็จนั่นก็แบบจะมีมูลค่าราคาสูงขึ้นนั่นเอง นี่ทุกคน มีหลายมุม หลายภาพ หลายจุดที่ว่าจะให้ทุกคนได้เบิ่ง อันนี้ก็งามแฮงพี่น้อง พระอาทิตย์ตกดิน อ้ายนะ อันนี้ก็เหมือนกับมีหนองน้ำอยู่เกิ่งกลาง อยู่ตรงกลางนะ แล้วก็ด้านบนเป็นถนนข้าม โอ้โห ทุกคน อันนี้ก็น่าจะเปิดให้รถวิ่งแล้วแหละ แต่ว่าบ่ค่อยมีรถวิ่งส่ำใดนะทุกคน นี่ ผ่านทุ่งไร่ทุ่งนา ผ่านภูเขา ผ่านต้นไม้ นี่ โอ้โห รถเยอะเลย แต่ว่าถนนอีกฝั่งหนึ่งก็บ่มีรถ <laughs> น่าจะเป็นทาง เขาเอิ้นทางอะไร ทางไปทางกลับใช่ไหมนะ โอ้โห ทุกคน ก็นี่แหละคือสิ่งหนึ่งที่ว่าบ่าวพิมพ์อยากจะมาให้ทุกคนได้เบิ่งกัน เชื่อบ่ทุกคนว่าบ่าวพิมพ์ตั้งใจแบบว่าจะเฮ็ดคลิปแบบนี้ให้ทุกคนได้เบิ่งດົນแล้วนะ เพราะว่าคิดฮอดตอนบ่าวพิมพ์รีแอคชั่น แล้วก็บ่าวพิมพ์ได้ไปรวบรวมเอารูปภาพต่างๆ อยู่ที่ ອິນເຕີເນັດນັ້ນແຫຼະ ທີ່ວ່າເຂົາໄດ້โพสต์ลงอยู่เกี่ยวกับถนนเมืองไทยนะทุกคน ว่าเลือกมาให้ทุกคนได้เบิ่งกัน เพราะว่ามีถนนที่ว่าสวยงามหลาย แล้วก็มีอีกตื่มหลายแห่งหลายจุดแหละที่ว่าบ่าวพิมยังบ่ได้เอามาให้ทุกคนได้เบิ่งจนหมดนะ แต่ว่านี่ก็เป็นเพียงบางส่วนบางจุดเท่านั้น เพราะว่ายังอีกหลายหลายอำเภอ หลายจังหวัด แล้วก็อยู่ในกรุงเทพนะ กรุงเทพก็เยอะมาก หลายแฮงพี่น้อง กรุงเทพ ถนนอยู่ที่เมืองไทยก็แบบยังอีกตื่มหลายสายเลย บ่าวพิมบ่ได้มาตอนมาฝากนะทุกคนนะ ก็จั่งซี้แหละทุกคน ก็คือช่องของคุณพิมก็จะพยายามจะนำเสนอเรื่องราวต่างๆ ที่ว่าแบบเกิดขึ้นอยู่ที่เมืองไทย บ่ว่าจะเป็นเรื่องของนักท่องเที่ยว เรื่องการก่อสร้าง หรือว่าสิ่งหยังต่างๆ ที่เป็นความสามารถของคนไทย แล้วก็ความสวยงามของเมืองไทยนั่นเองนะ บ่าวพิมก็พร้อมที่จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งในการนำเสนอหรือว่าเผยแพร่ข้อมูลต่างๆ แล้วก็รูปภาพต่างๆ ให้คนทั่วโลก หรือว่าหลายๆ คนได้รับรู้นำกันเด้อทุกคนนะ มื้อนี้ก็เป็นคลิปประมาณนี้ทุกคน มื้อนี้ก็บ่าวพิมก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนหลายๆ ที่ว่าทุกคนบ่กดข้ามโฆษณา ช่วยเบิ่งคลิปของบ่าวพิม แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้เด้อ รอถ้าติดตามคลิปต่อไปพี่น้อง ว่ายุงก็มาแล้วทุกคน เพราะตอนนี้ก็ค่อยค่ำลงแลงแล้ว ยุงก็เริ่มมาตอมกล้องนะ รอถ้าคลิปต่อไปว่าบ่าวพิมจะเอาหยังมาตอนมาฝาก มื้อนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกคนหลายๆ เด้อ ที่ว่าเข้ามารับชมคลิปของคุณพิมนะทุกคน